ทริปนี้ไปกับเบฟเราจะพาไปทัวร์กินกันให้เต็มอิ่มกันในโอซาก้า มีครบไม่ว่าจะเป็นซูชิ ราเมง เนื้อย่างชาบู ของหวานหรือแม้กระทั่งกาแฟ เลือกมาแล้วเป็นร้านที่ราคาดีสมเหตุสมผลไปตามกันได้เลย
เช็คอินเข้ามาที่พักแล้วค่ะ
ใช่ถึงโอซาก้าเรียบร้อย
วันนี้เรานอนที่โรงแรม Hotel Code shinsaibashi อยู่กลางดง
อยู่ตรง shinsaibashi เลยไกลมาก
ใช่ ก็เลือกตรงนี้เพราะว่าคิดว่าเดินทางสะดวกช้อปปิ้งสะดวกเก็บของที่ห้องแล้วก็ไปต่อได้หาอะไรกินอะไรอย่างนี้สบายๆห้องก็ขนาดจิ๋วเหมือนเมื่อวาน
ๆใช่ ง่าย ใช่ก็ประมาณนี้น่าจะเล็กๆอยู่แล้วที่ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็อยู่ข้างนอกเอาแล้วค่อยกลับเข้ามา
ไม่รู้วันนี้มันเป็นเพราะว่ามันเป็นวันคริสต์มาสหรือว่าอะไร
นอน
มี complimentary แจกเบียร์จ้า
ได้เบียร์ฟรีมาคนละกระป๋องนะครับ
เป็นอาซาฮีซูเปอร์ดราย
ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะออกไปหาอะไรกินแล้วนี่ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วไปหาอะไรกินก่อน
โอเค
ตอนนี้เดินมาถึงร้านข้าวเย็นของเรานะครับ เป็นร้านราเมงซุปเนื้อที่ชื่อดังพอสมควร ก็เราสั่งกันไปแล้ว มีสั่งซึเคเมงไปอันนึงกับเป็นราเมงไปอันนึงจะมาลองชิมดูว่าเป็นยังไงเนาะคุณลุงทำอยู่คนเดียวทั้งร้านนะครับ
เราก็เป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์
ร้านเล็กแบบเล็กมากนั่งได้แบบ10คนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเคาน์เตอร์บาร์อย่างเดียวนะครับลุงทำอยู่คนเดียวทุกอย่างก็ใช้เวลานิดนึงก็ต้องใจเย็นๆหน่อยก็แต่ได้กลิ่นแล้วก็คือแบบหอมก็เดี๋ยวต้องมาลองชิมกันดูเนาะ มาแล้วราเมงเมื่อกี้แอบชิมตัวน้ำซุปไปนิดนึงดีแบบดีมาก
อร่อยมาก
คือตะโกนว่าเนื้อแบบเนื้อ
หอม
หอมเนื้อมากนะครับถ้าใครกินเนื้อน่าจะชอบ ก็หลังจากกินราเมงร้านเมื่อกี้เสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่อีกหนึ่งร้านมาร้านใหม่แล้วนะครับมากินซูชิมากินปลาดิบ
น่ากินมากร้านนี้ คือไปตามรีวิวในเลมอนเอมา แล้วก็แบบอยากกิน ก็เลยบอกว่ามาต่อเลยร้านนี้
อ่ะ คือร้านนี้จริงๆผมเคยมาแล้วปีที่แล้วแต่ว่าสั่งไม่เป็นก็เลยได้แบบอาจจะยังไม่ได้จุใจขนาดนั้นแต่คราวนี้วิธีที่ง่ายที่สุดที่เราจะแนะนำนะครับยื่นรูปให้เชฟเขาจะทำมาให้แค่นั้นเลย
คืออลังการมากของจริง แต่เดี๋ยวลองชิมก่อน ยังไม่ได้ชิมว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม
แต่หน้าตาแบบ
ให้มาแบบพูนๆเน้น
ให้เฮียอยู่เฮียแถมเลยเราสั่งแค่2อย่างราคาดีมาก แล้วก็เฮียแถมมาอีก1ชิ้น
ๆมาลองชิมกันนะอันนี้คือชิ้นหนึ่ง ใหญ่แบบใหญ่และหนามาก คือแบบ
แต่แบบมันอาจจะเป็นคัตที่ไม่สวย
ใช่ใช่น่าจะเป็นคัตที่แบบติดเอ็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
หวานไม่ไหวร้านนี้อลังการมากเลย
ใช่มันใหญ่มาก
นัว
อืม
ดีงามเด็ดดวงปะ
ละลายอยากให้ดูจานนี้คือแบบ อูนิ และอิคุระพูนๆล้นล้นล้นแบบล้น Good morning Osaka ครับ
Good morning ค่ะ
เช้านี้เราก็เริ่มด้วยการมาต่อคิว ร้าน Shabucho ชาบูโชบุซุกี้ชื่อดัง ร้านเปิด 11 ขึ้นเรามาก่อน 11 โมงอีกก็ยังต้องต่อคิว
คือพอเราต่อเนี่ยก็ประมาณน่าจะมีก่อนเราสัก10กว่าคิวอะเนาะเสร็จแล้วปุ๊บยืนต่อเขาก็จะให้ตัวเมนูมาแล้วก็เลือกสั่งเสร็จปุ๊บพนักงานพอมาถึงคิวเราเขาก็ถามว่าเอ้ยโอเคไหมที่จะแบบมาตึกข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นร้านเดียวกันแต่ว่ามานั่งกินตรงนี้ก็อาจจะเร็วกว่าไม่ต้องไปนั่งร้าน original เลยเราก็อ๋อโอเคมานี่ก็ได้เดี๋ยวมาลองดูว่าตรงนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในร้านแล้วนะครับ 11โมงครึ่งเป๊ะครึ่งปุ๊บเขาก็เปิดประตูให้เข้าเลยตอนพอเข้ามาทุกอย่างก็เตรียมพร้อมเรียบร้อย น่าจะเพราะเราเป็นรอบแรกทุกอย่างแบบหม้อก็เดือดหมดแล้ว น้ำทุกอย่างวางไว้หมดแล้ว
กลิ่นแบบอบอวนสุดๆเดี๋ยวไปลองกินก่อน
กินชาบูเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เท่าไหร่นะ 4,800 เยน
4,800 เยนใช่
ก็ตกแล้วประมาณ1,000 บาท
ถือว่าดีนะ
ถือว่าดี
ร้านเขาก็ nice แบบ service คนอะไรอย่างเงี้ย
พนักงานก็น่ารักคุยแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อร่อยอร่อยเลยแหละ
ใช่ ไม่เค็มอ่ะแบบมันไม่ได้เค็มมากเหมือนพวกซุกิยากิทั่วไป
คือน้ำ สุกี้ทั่วไปจะแบบน้ำจะออกหวานๆด้วยซ้ำก็คืออร่อย แล้วก็ที่เด็ดจริง ๆ คือไข่
เออเออไข่เขานัว
ไข่เขาแบบดีมากนัวมากนะครับ อร่อยจริงแนะนำร้านนี้นะครับ คือร้านเนี้ยเขาไม่รับบัตร คือต้องจ่ายเงินสดอย่างเดียวนะครับ จ่ายเงินสดเสร็จตอนนี้ก็เดินมากดเงินเพิ่ม วันนี้วันที่ 7 เงินสดจะหมดแล้ว ก็เลยมากดเงินเพิ่มนะครับ มิ้นเนี่ยใช้ SCB Planet แล้วผมมี YouTrip อยู่ เมื่อกี้ลองจะกดด้วย SCB Planet ก็คือจะมีค่าธรรมเนียมในการกดเนาะ
220 เยนมั้ง
ถ้ามากถ้า 20,000ขึ้นไป
ก็ไม่ได้เยอะ
20,000 เยนขึ้นไป
เออใช่ 20,000 เยนขึ้นไป
220 เยน แต่ว่าของผมใช้
แต่
YouTrip ไม่เสียค่าธรรมเนียมกดได้เลย
ใช่แล้วก็กดเงินออกมาไม่รู้ว่ามันจำกัดจำนวนครั้งหรือว่ายังไงแต่เดี๋ยวต้องโชว์ตู้ก่อนว่าตู้เนี้ยไม่เสียค่าธรรมเนียม
ใช่ ใช่ ตัวนี้ เว็บนี่ ตู้ของแบงค์เซเว่นนะครับ ที่เป็นแบงค์ของเซเว่นอีเลฟเว่นคือคราวที่แล้วปีที่แล้วที่มาโอซาก้าก็กดตู้นี้ตลอด ก็ตู้นี้กดได้แน่นอน ตอนนี้เราก็เลยขอตัวไปเดินเล่นช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆ อยู่ shinsaibashi แล้วแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูฟังกันอีกครับ เมื่อกี้เดินช้อปปิ้งเดินดูของนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เลยมาแวะกินขนมแล้วกันเป็นร้านที่ผมเคยมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ติดใจนะครับ ก็เลยต้องมาซ้ำแล้วก็พามาลองครั้งแรก
ไม่เคยมากินเลยแต่ว่าชอบกินมากมันเป็นไดฟุกุเนอะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้ที่มาเนี่ยสตรอเบอรี่พรีเมียมมันหมดก็เลยได้ลองสั่งสตรอเบอรี่ธรรมดาความพิเศษของที่เนี่ยมันมีมากกว่าปกติไดฟุกุเรากินเป็นสตรอเบอรี่เนอะแต่ว่าที่เนี่ยมันจะมีผลไม้แปลกๆเต็มเลยมีส้มมีกีวีมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ ใช่ครับ มาลองดูกัน สั่งมาทั้งหมด 4 ลูกนะครับ ก็มีสตรอเบอรี่เมลอน กล้วยช็อกโกแลต และเกาลัดหรือมองบลังนะครับ
สตรอเบอรี่อันใหญ่ก่อน เย็นแป้งหนุ่มอร่อย อร่อยมากเลย
คือปีที่แล้วที่มากับเพื่อนอีกแก๊งหนึ่งนะครับอยู่ทั้งหมด7วันโอซาก้ามากินร้านนี้ทั้งหมด5วันก็กินกันเกือบทุกวันติดใจมาก
อร่อยอร่อยแป้งเขาหนุบดี
อันนี้เป็นกล้วยช็อกโกแลต
เนี่ย
อร่อยชอบแป้งเขาอะแบบหนึบ
อันนี้แบ่งไหมอยากชิมอ่ะแต่ว่าไม่ได้เหลือสตรอเบอรี่ให้เว็บชิม
ๆไม่เป็น
แป้งนุ่มอยากให้มาลองอ่ะ
จริงครับร้านนี้แนะนำอร่อยแป้งเขาดีอะ
เย็นๆแล้วมันก็อร่อยดีไปต่อที่ผลไม้อันเมลอนค่ะ
เมลอน
ถามว่าเขาแนะนำอะไรเขาแนะนำอันนี้นะ
คือถ้าเมนูขายดีสุดก็น่าจะเป็นตัว Premium Story แต่ว่าตอนนี้หมด
เมลอนเขาหวานเนื้อแบบน้ำฉ่ำเจอกับแป้งนุ่มๆ
อันนี้มองลองนะครับหรือว่าเกาลัด อร่อย อร่อยครับแป้งหนุบแล้วก็ตัวเนื้อเกาลัดก็ดีหอมอร่อย ใช่ไหม
ชิมคำได้ปะ มันๆอร่อยเลยไดฟูกุก็คือแป้งเนาะ
แป้งเขาดีก็ถ้าใครชอบผลไม้หวานๆก็จะมีเมลอนมีสตรอเบอรี่มีอะไรแต่ก็เปรี้ยวๆก็จะมีกีวีมีส้มสับปะรด
หันไปนี่คือหันไปดู
หน้าร้านเขาก็จะมีแบบวางแบบ
เรียบ
presentation เขาก็สวยดีครับให้เห็นแบบชัดเจน
ลองมาชิมดู
เอามาชิมดูครับอยู่ตรงนี่เองนัมบะเดินออกจากถนนตรง shinsaibashi มาแค่ล็อกเดียวมันอยู่ตรงถนนใหญ่ที่มันมีแบรนด์เนมเยอะๆครับเดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวมาดูกัน หลังจากที่เราช้อปปิ้งกันมาทั้งวันเดินเยอะพอสมควรนะครับไปหลายที่มากก็มาเติมพลังกันหน่อยด้วยราเมงอีกเช่นเคยเป็นเมนูประจำของทริปไปแล้วแต่ว่าร้านนี้เบฟเป็นคนแนะนำว่าเคยมากินแล้วแล้วก็อร่อย
ใช่จำได้ว่าเคยมากินน่าจะปีที่แล้ว แล้วก็รสชาติดี ปกติไม่ได้ชอบราเมงขนาดแล้วส่วนมันเลี่ยนๆแต่ว่าร้านนี้น้ำซุปอร่อยก็เลยอยากให้เขามาลองดูว่าชอบไหม เป็นกะปะราเมงมีหลายสาขาเนอะเดี๋ยวลองชิมก่อนว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวมาลอง น่าจะ หลังจากกินราเมงเสร็จเราก็มาต่ออีกหนึ่งร้านนะครับ คือร้านนี้คือแบบเรียกได้ว่าลับแบบลับลับเพราะว่าในซอยแบบมืดๆมากๆตอนเดินเข้ามา เป็นร้านที่เขาจะเน้นลิ้นวัวย่าง
Specialist เรื่องลิ้นวัว ตอนนี้ในร้านนี้อึกกระทึกมากเสียงดังมาก ไม่รู้ว่าฟุตนี้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า
มีแต่คนญี่ปุ่นมากินนะครับ แบบก็เลิกงานแล้วก็มานั่งกินกัน ดูดีนะครับหอมมากเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่าเป็นอย่างไร
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันมีสั่งเป็นเซตจะเสิร์ฟมาพร้อมข้าวกับซุป แล้วก็มีผักดองข้างๆด้วย หรือถ้าจะสั่งเดี่ยวๆก็ได้เหมือนกัน มีทั้งแบบเซตแล้วก็แบบเดี่ยวๆเนาะแล้วเขาก็จะเลือกเป็นแบบเหมือน portion ว่าเอากี่ slice อะไรเงี้ย
อยากจะให้ดูว่ามันดูดีขนาดไหน คือแบบแนะนำเลยว่าดีมากนะครับ ถ้าใครชอบกินลิ้นวัวที่นี่คือสุดยอดแนะนำมากๆ
A few moments later.
หลังจากกินไปสักพักอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ว่าสั่งมาเพิ่มแล้วนะครับ ตัวลิ้นวัวอย่างเดียว
อันนี้ไม่ได้เป็นเซตสั่งเป็นแบบว่าเดี่ยวๆ แยกมาเหมือน refill ประมาณนั้น แล้วเป็น portion แบบ 1.5 ก็คือแบบมากกว่าหนึ่งอร่อยมาก หอมเนี่ยหอมมากแบบกลิ่นดีมาก คนชอบลิ้นวัวต้องมาร้านนี้พูดจริงๆว่าต้องมา ราคาดีด้วย แล้วแบบคุณภาพแบบเขาคัดมาแบบชิ้นใหญ่ๆ ตัดมาชิ้นใหญ่ แล้วก็แบบเหมือน chewy กำลังดี
ใช่
แนะนำจริงๆกลิ่นดี
หอมหอมมากแนะนำจริงๆแล้วก็แนะนำให้สั่งไอ้ตัวที่เป็น grated yam หรือว่าไอ้ตัวมันญี่ปุ่นแล้วจะมีไข่ตรงกลางนะครับ เอาลิ้นวัวมาจุ่มอร่อยมาก
อร่อยมากกินคู่กันแต่ว่าจริงๆ
ใช่ครับ
ถ้าใครไม่ชอบ feel แบบจิ้มไข่อะไรเงี้ย ของเขาเองก็ปรุงมาแบบอร่อยมากอยู่แล้ว
ใช่
ดีไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งนั้นกินเข้าไปเลย ไปกินก่อน
ขณะนี้นะคะเบฟเขากำลังเอารถไปคืน แล้วเราก็เข้ามาเช็คอินที่พักแล้ว คืนนี้เลือกนอนเป็นแบบแคปซูลที่โรงแรม Book and Bed เห็นว่ามันดูเก๋ๆหน่อยก็เลยเลือกมา แล้วก็เป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งเรียบร้อย เนื่องมาจากว่าเขาให้ปูผ้าปูที่นอนเอง ใส่ปลอกหมอนดูแลทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด เราได้เลือกชั้นนอนชั้น2ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะคุณแจ็คจะเข้ามาได้ไหม เดี๋ยวไปดูนะคะ
One eternity later.
หลังจากเป็นผู้ประสบภัยที่โฮสเทลเมื่อกี้มาแล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่นอนโฮสเทลไม่ไหวจริงคือมันแบบแอบไม่ปลอดภัยนิดนึงรู้สึกว่ากระเป๋ามันไม่มีที่เก็บเราก็แบบของเยอะเนอะหยิบลำบากโอเค ตอนนี้ก็เลยมาเลือกทานร้านเนื้อย่างที่ชื่อดังเลยคนไทยรีวิวเยอะมากก็คือชื่อร้านมิซูรุไม่ได้จองล่วงหน้าด้วย เดินมากดบัตรคิวหน้าร้านแล้วก็รอประมาณสักแป๊บนึงก็เขาก็เรียกเข้ามานั่งแล้วนะคะ ได้อยู่ชั้นแรกเดี๋ยวไปดูกันว่าได้กินอะไรบ้างเขาบอกว่าร้านนี้คุณภาพเนื้อดีแล้วก็ราคาประหยัดจานแรกมาแล้วสั่งยูเกะเนื้อ น่ากินมาก แล้วเขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับกะหล่ำปลีกะหล่ำปลีเนี่ยเข้าใจว่าเป็นแบบเสียคนละ330มั้งแล้วเป็น refill ตลอดคืน โอเค
กินอิ่มแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเนื้อเหนียว
อืมใช่
เราสั่งตัวที่เป็น Family Set มันก็จะมีเนื้อหลายๆส่วนมาให้อะครับแต่ที่กินไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเหนียวรู้สึกว่าเหนียวไปหน่อย
อืม ใช่ เหนียวพอสมควรแบบเคี้ยวพอสมควรเลยอ่ะก็เฉยๆยังไม่ได้ประทับใจขนาดนั้น
ใช่ ใช่ครับที่ชอบที่สุดก็น่าจะ ยุเกะ
ยุเกะอร่อย
ยุเกะ รสชาติดี
ไข่นัวมาก
ใช่ใครดีครับ
แต่ข้อดีของร้านเนี้ยคือมันมีเป็นผักสลัดมาเพราะว่าหาผักกินในญี่ปุ่นยากมากแทบไม่มีระบบขับถ่ายผม
อืม
พังไปหมดก็คือแทบไม่มีผักเลยพอร้านเนี้ยมันมีเป็นผักสดเป็นกะหล่ำฝอย
ใช่
แต่ว่าก็เสียคนละ 330 เยนแล้วก็เป็น
130 เยน
refill นะคะเขาเรียกเหมือนน้ำสลัดน้ำอเนกประสงค์เป็น lemon sauce ของเขาอะอร่อยไม่เปรี้ยวจนเกินไปคิดว่าทำให้สดชื่นแล้วก็ไม่เลี่ยน
ใช่ครับ
แต่ว่าเนื้อเฉยๆสำหรับเรานะต้องบอกว่าความเห็นส่วนตัวก็คือเฉยๆแบบรู้สึกว่ามันเหนียวนิดนึงลิ้นก็เหนียว
เฉยๆมัน ใช่ใช่ เออใช่ลิ้นก็เหนียวแต่ลิ้นเขามีอยู่หลายแบบเราเลือกแบบที่ถูกที่สุด
ใช่
แต่ก็ยังเหนียวก็
ก็ยังเหนียว
นั่นแหละครับ
โอเคเดี๋ยวขอไปเดินดูเดินเล่นไปก่อน
ใช่
ไหนๆก็เป็น ค่ำคืนสุดท้ายในโอซาก้าเราก็เลยไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะก็มาต่อที่ร้านราเมง
ก็จริงๆเมื่อกี้พอกินเนื้อย่างเสร็จก็ไปเดินช้อปปิ้งซื้อนู่นซื้อนี่นิดหน่อย
ชอบทุกวันแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บหยิบนู่นหยิบนี่ทั้งที่จริงๆทริปอีกยาวไกลแล้วก็น้ำหนักกระเป๋าก็คือกระเป๋าจะปิดประตูกระเป๋าไม่ลงแล้วก็ยังจะจุบจิบต่อไป
ใช่ ตอนนี้ก็มา late night นิดๆหน่อยๆก่อนเข้าโรงแรมที่ร้านชื่อร้านซึจิตะ
ใช่
shinsaibashi ก็คือสาขา
โอเค
shinsaibashi ก็คือจะดังเรื่องซึเคเมง
เราชอบกินซึเคเมงกันอยู่แล้วก็เลยอยากมาลองว่าร้านนี้เป็นยังไง
ใช่ ก็จริงๆใน Google Map บอกว่าร้านปิด4 ทุ่มเอ้ย3 ทุ่มครึ่ง
ใช่
เรามาถึงก็ประมาณ3 ทุ่ม 27อะไรเงี้ยก็ยังเข้ามาให้ได้เข้ามากินได้ตอนนี้ 3 ทุ่ม
แล้วยัง
35แล้วก็ยังมีคนนั่งรอคิวอยู่นะครับก็
ก็เลยไม่แน่ใจว่า Google Map อัปเดต
ใช่
time นี่มันอัปเดตหรือเปล่าอยากไปลองกินดูว่าเป็นยังไงกลิ่นดีนะแล้วก็จริงๆเขาไม่ซีเรียสเนอะเรามากัน2คนแต่ว่าสั่งแค่ชามเดียวเอามาลองก็
ก็มันเป็นยังไง ใช่ เขาก็แค่ถามเฉยๆว่าชามเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ใช่
ใช่ใช่ก็แค่นั้นแล้วก็ไปต่อโอเคเดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหม
ซึเคเมงของร้านเนี้ยเส้นหนุบน้ำซุปหอมมากไม่เค็มจนเกินไป มีไข่ต้มเยิ้มฉ่ำอร่อยมาก
ตอนนี้ก็กลับมาที่โรงแรมกันแล้วนะคะ คืนนี้เรานอนกันที่โรงแรมชื่อ Book and Bed เป็นโรงแรมที่เรามาจองทีหลัง เพราะว่ามีการปรับแผนทริปนิดหน่อย
ใช่ แต่ว่า location ก็คืออยู่ตรง shinsaibashi เลย
โรงแรมนี้เป็นโรงแรมแบบเขาเรียกว่าแคปซูลไหม
ก็ประมาณนั้นนะ
ประมาณแคปซูลก็เป็นหลุมๆ แล้วก็สอดตัวเข้าไปนอน ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันแต่ว่าดีไซน์เก๋
ใช่ ใช่
แล้วก็อยู่กับร้านกาแฟของไอ้
อือฮึ
Book and Bed บรรยากาศดี vibe ดี แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นแบบดูแลตัวเอง ตั้งแต่ปูผ้าปูที่นอนใส่ปลอกหมอนเองอะไรอย่างเงี้ย
อือ อือฮึ
ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เท่าไหร่ แต่เราก็เลือกแล้วว่าเฮ้ยวันนี้เรานอนแบบเหมือนไปช้อปปิ้งกันมาแบบอยู่ข้างนอกทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากเน้นที่นอนขนาดนั้น
ก็เป็น ใช่ ใช่ครับก็เป็นสไตล์โฮสเทลก็ห้องน้ำรวมอย่างตัวกระเป๋าสัมภาระลากๆก็ต้องวางไว้ข้างหน้าห้องนะครับมันก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วแหละ
แต่ว่าในห้องก็มีเซฟ
ใช่ในห้องมีเซฟอยู่
ถ้าแบบพวกของแพงๆ หมายถึงว่าของมีค่าก็ใส่ล็อกเข้าเซฟ
ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะไปนอนกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปไหนรอดูกันอีกทีหนึ่งเพราะไม่รู้ว่าจะตื่นหรือเปล่า
<laughs> ตั้งใจว่าจะตื่นเช้า แต่ไม่รู้ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวรอดูกันครับ
ค่ะ
เช้าวันที่ 3 ในโอซาก้า วันนี้เราอยากจะไปลองกินปลาดิบที่ตลาดปลา เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่า นอกจากคุโรมงแล้ว ยังมีตลาดอีกตลาดหนึ่งที่เป็นตลาดปลาชื่อดังของโอซาก้า ชื่อว่าตลาดคิสึมาร์เก็ต แอบกระซิบว่าราคาดีกว่ามากเลยนะ เดินทางสะดวก นั่งรถไฟเพียง 2 สถานีจาก shinsaibashi ที่นี่เป็นตลาดปลาที่ไม่ได้มีแต่นักท่องเที่ยว คน local ก็เลือกที่จะมาตลาดนี้ ด้วยความสดของปลาและราคาที่สมเหตุสมผล ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองแวะมาดูค่ะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับเช้านี้ก็ตื่นเช้าได้สรุปแล้วก็ได้ออกมาที่ตลาดปลาคิสึมาร์เก็ต
จริงๆอ่ะเขาจะต้องมากินไอ้ร้านที่อยู่หน้าตลาดมันจะมีร้านที่ทำแบบปรุงให้กินเลยนะคะแต่ว่าร้านนั้นเนี่ยเขาต่อคิวตั้งแต่ตี 5:30ก็อดกินตามระเบียบอันนี้ตื่นมาทันตลาดยังไม่ปิดก็คือแบบ achieve ละเราก็เลยได้แต่ไปเลือกซื้อปลาในตลาดแล้วก็มายืนกินมันเป็นเหมือน station ที่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็มาลองกินกันตรงนี้ก็มีโอกาสได้กินปลาที่ตลาดปลาเหมือนกันราคาถูกนะถือว่าราคาดีเลยแต่ว่าเอ้ยสดไหมยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูแต่ว่ามันดูสดปลามันดูยังไม่ตายแต่ว่าแบบกลิ่นก็พอสมควรเหมือนไม่เดินตลาดปลา
ใช่
feel แบบตลาดปลาจริงๆนะที่ไม่ใช่แบบคุโรมงไม่ใช่แบบซึกิจิมันก็ดูไม่ตลาดปลาขนาดนั้นแบบโซนที่เราไปเดินกันนะมันเป็นโซนแบบ eat in แบบกินตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยคนละ feel เดี๋ยวไปกินก่อนทาโกะทั้งถาดถาดเนี้ยเป็นซาชิมิ500 เยนชอบกินปลาหมึกมากมันราคาไม่ได้แพงหรอกแต่ว่าชอบ
สดครับสดมาก
อร่อยไหม
อร่อยครับ นี่เป็นคานิมิโซะแต่ว่าเป็นแบบซาชิมินะครับ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ไม่ได้ย่างมา
เป็นไง
ก็มันๆดีจะมีคาวๆนิดหน่อย
เหมือนกันปะ
ทอดตะเตะชิ้นใหญ่มาก
หวานจัด
เป็นไง
หวาน
หวานมากนุ่มแบบนุ่มมาก
เหมือน
ครั้งแรกเห็นชิ้นมันหนานึกว่าจะแบบเคี้ยวยากโอ้นี่เคี้ยวง่ายมาก นี่อูนิด้วย หวานมากอร่อย
หวานกว่าวันนั้นที่เราไปกินปะที่บอกว่ามันมีขมๆอ่ะ
หวานกว่าหวานกว่า
คือดีกว่าที่คิดหรือเปล่า
ใช่
สวัสดี ตอนนี้นั่งอยู่หน้าร้านกาแฟ เป็นกาแฟที่ดังมากเรื่องกาแฟดริปนะคะ ร้านเปิด 11 โมง ตั้งใจมาถึงร้าน 11 โมงพอดีก็คือคิวยาวมาก ยืนรอมาถึงหน้าร้าน แต่ว่าก็คือแป๊บเดียวก็ได้สั่งค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังนั่งรอกาแฟอยู่ เขาจะมีเป็นแบบโพยเหมือนเป็นแบบดริปกาแฟแบบ flavor ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยว่า
อือฮึ
taste note เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีเมล็ดให้เลือกเยอะมาก
ที่ร้านมีให้เลือกเยอะมาก จริงๆที่ร้านเขาขายเป็นกาแฟเป็น bean ให้กลับบ้านด้วย จริงก็อยากได้แหละ แต่ว่ากระเป๋าไม่มีที่แล้ว กระเป๋าแน่นมาก ก็เลยนั่งรอกินก่อน สั่งมาเป็นร้อน1แก้ว เย็น1แก้ว ถึงจะหนาวขนาดนี้ก็ยังอยากจะลองชิมกาแฟแบบเย็นดูว่าเป็นยังไงบ้างเปรียบเทียบกัน
ใช่ แล้วเราก็ สั่งแบบจะรสชาติแบบเข้มๆหน่อยอีกอันนึงก็จะเป็น light ๆหน่อย
ใช่
มาลองดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
กาแฟดี นี่ อันนี้ของผม ส่วนอันนี้ของคุณผู้ชาย ความน่ารักของเขาเนี่ยเขาก็จะมีเป็น ตัวการ์ดตัวนี้มา แล้วก็บอกว่า เฮ้ย bean ของเราเนี่ยมันรสชาติประมาณไหน แบบ expect flavor ที่ควรจะได้รับรสสัมผัสมันประมาณไหน น่ารักไปกว่าเดิมอีกก็คือมีหน้าบาริสต้าว่าแบบ เฮ้ย คนไหนเป็นคนชงแก้วนี้ให้เรานะ อะไรเงี้ย นี่น่ารักมากเลย ร้านเขาก็แบบใส่ใจในรายละเอียด ถูกใจไหมคะกาแฟ
อร่อยมาก
แบบ
มีนี่ด้วยถ้าใครจะติดต่อบาริสต้ามี QR ให้สแกน
อารมณ์แบบ
ดีบาริสต้า
IG ของบาริสต้าคนนี้อะไรเงี้ยเขาสร้างเป็นโปรไฟล์น่ารักดี ถือว่าทำได้ดี ทำได้ดีเลย
กาแฟก็ดีครับอร่อย
ถ้าแบบใครมองหากาแฟดีๆ กาแฟดริป กาแฟแบบที่มันมี bean ให้เลือกหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ได้เน้นคาเฟ่ถ่ายรูปสวย ก็มา grab กาแฟที่นี่ไปเดินเล่นช้อปปิ้งต่อในโอซาก้าได้นะครับ
นี่เดินออกมาจากร้านกาแฟเมื่อกี้นะครับ ก็จริงๆอยู่ตรงเส้นถนนเดียวกันกับอเมริกามูระเลย ถ้าใครอยากมาเดินดูที่นี่ก็แวะซื้อกาแฟก่อนได้นะครับ อเมริกามูระมันก็เป็นแนวแบบเขาเรียกว่า American Town นะครับ มันก็จะมีเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าแนวแบบอเมริกันบ้าง มีจากยุโรปบ้าง ก็สวยดีครับ แล้วก็มันจะมีพวกร้านมือสองเยอะอยู่เหมือนกันแถวนี้ ก็ถ้าใครอยากมาช้อปปิ้งเสื้อผ้า street เสื้อผ้าแบบแนวอเมริกันก็มาได้นะครับ มีร้านเยอะมาก มีร้านกาแฟหลายร้านด้วยเมื่อกี้ก็เดินผ่านอีกร้านหนึ่งก็ดูดีน่าเข้าเหมือนกันนะครับ ก็มาเดินเล่นได้ชิลๆเนาะ
เดินมาที่ถนนอะไรนะอเมริกามูระแล้วก็ได้กลิ่นขนมร้านนี้อิกิ
อเมริกามูระ ใช่คัตสึเทระ
คาสึเทระนี่ ก้อนนี้ก็คือกลิ่นเตะจมูกมากยังไงก็ต้องแวะก็เลยแบบอ่ะ นักแวะอย่างเราก็คือขอแวะอีกหน่อยก็คืออร่อยดีอ่ะกินเล่นๆมันมีหลายรสนะคือขั้นต่ำก็คือ20ชิ้น
อืม
แล้วก็ mix รสได้แบบจะใส่กี่รสก็ได้มันมีมัทฉะมีช็อกโกแลตมีแบบ plain มี
คัสตาร์ด
คัสตาร์ดชีสด้วยเราสั่งมามีชีสมี
คัสตาร์ด
คัสตาร์ดแล้วก็ช็อกโกแลต3รสที่เราชอบกิน
ช็อกโกแลต ใช่ครับ
น้ำไส้ ขนมเด็กอ้วนอ่ะประเด็นคือมันหายร้อนเร็วไปหน่อยมันก็เลยล็อกกลิ่นมันหอม
ใช่หอมมากครับตอนเดินผ่านแล้วแบบเฮ้ยกลิ่นหอมมาก
อะไรวะต้องแวะนุ่มๆเดินผ่านมาก็แวะปักร้านนี้ได้อะไรดี
จบไปแล้วกับทริปกินตัวแตกขาเบียดทริปหน้าเราจะเช่ารถเพื่อเดินทางไปยังเมืองทตโทริ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าประเทศญี่ปุ่นก็มีทะเลทรายเหมือนกัน อีกทั้งเมืองทตโทริยังเป็นบ้านเกิดของคนเขียนการ์ตูนเรื่องโคนัน ใครเป็นแฟนคลับสามารถไปตามรอยได้ที่เมืองนี้ มีพิพิธภัณฑ์โคนันให้มาเยี่ยมชมด้วย หลังจากเที่ยวเสร็จเราก็เดินทางไปพักผ่อนต่อยังเมืองมิซาสะออนเซ็นที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองทตโทริและขึ้นชื่อเรื่องการแช่น้ำพุร้อน เปิดประสบการณ์พักเรียวกังแช่ออนเซ็นและกินไคเซคิ และขากลับมาโอซาก้าเราแวะเที่ยวยังวัดตุ๊กตาดารุมะ แต่ดันเป็นวันที่เขาเผาตุ๊กตาดารุมะประจำปี โบ๊ะบะแค่ไหนไปชมกันในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ